ครับก็ไม่ให้น้องผมพอกับผมดอนไทบ้านโคกครับ มื้อนี้หาไม่ให้น้องใส่บ่วงครับ หนูกินข้าวไล่ กินแลกเบิดเลย เราลุ้นนำกันครับผมไม่ใส่บ่วงก่อน เมื่อคืนได้ยามเบิ่ง เขากำลังเต็มแล้วหนูกินครับ ผมพอใส่บ่วงก่อนครับรอลุ้นบันยามกันครับ โอ้มึงลงรอยมันกินพี่น้องโอ้กินไล่ เสียหายไล่ให้เขาอะ เออหนูไม่ยังมากินซะนี่ กิน บางต้นก็ขึ้นกัดเฮงหุ่นมันนะ บางต้นมันก็กัดลุมมันเป็นหนูซะได้หนูน้อยหนูกุกซะได้ ใส่บ่วงกระโบหันเบิดเอาไหมน้องเดี๋ยวหกลัง คำแล้วแวะ ผมมาคำหดเลี้ยงหมากลับมาคำหด รอลุ้นตอน เมื่อคืนครับยามกันครับเมื่อคืน รอเบิ้งว่ามันนี่ ติดบ่วงบ่หนูนะ กินเขาเสียหายไล่เลย กำฮอดบ้านแล้วไหมน้องขึ้นมาแล้วผมบ่ได้เอาแบบไฟไปครับใส่บ่เบิด อย่าซีล่างบ่วง ใส่บ่เบิดมืดก่อนบ่ได้เอาไฟลงไป เมื่อคืนนี้ผมไม่เอา ตอกไปสั่นมึงครับน้อง ตอกนี่ก็เฮ็ดเองนะครับ เคยได้กินอยู่ <laughs> ผ้านี้ผมเฮ็ดเอาเองครับเนี่ย ผ้าอย่างงู้น ซื้อแต่ยาง กับไก่ไก่ตัวนี้ซื้อ ครับรอเวลาลมมื้อต้นครับ ได้พยายามบ้องกันว่ามันม่านบ่นู่นกินเขาไล่โหดครับ หากคนจะบึดครับ ไปครับพ่อแม่น้องยามบ้องกัน โอ้ดวงจันทร์ก็งามครับ ยันง่ายเด้อเนี่ยครับพ่อแม่น้องม้อยฮอดลอยกระหงแล้ว แต่ว่านู่มันก็กินเขาได้เด่นง่าย ไปครับพยายามบ้องกันครับ โอ้ <coughs> สั่นตอกก็ได้พี่น้องเอ้ย หนูบ่มา <laughs> มาแต่มา <laughs> ได้ยิง ได้ยิงหนูวะมันเนี่ย โอ้ยมาเฮมา <coughs> โอ้ย มามานำพี่น้องเอ้ย ได้ยิงหนูวะใช่ไหม อืม สั่นตอกก็มามาหกวักโอ้ย <laughs> สงสัยได้หล่อได้รุ่นได้บวงนะตี้ใช่ไหมสันตอกบ่ได้รุ่นนะตี้ มานำมาพ่อแม่น้องเอ้ย นี่หญิงบ่นู่นนะ ครับรุ่นบวงกันดีกว่าครับ โอ้ สันตอกก็มีแต่มามาโอ้ <laughs> ปั่นมามาไล่หนูโอ้ยหนูมาเนาะซะเนี่ย โอ้ สันตอกคือบ่มาเนาะพี่น้องเอ้ย มามานำหมอบ้านครับ สันตอกไม่ต้องไปไกลบ้านกัน มานำไปบ่ได้นี่หมอบ้านฮดมานำได้ นี่ก็คันนาห่มนะครับ หญ้าหกเด้ ดูห่มตั้งใจไว้บ่ตัดแต่ห่มเอาไว้ให้งัวห่มกินครับ แต่ว่าหนูกินเขามันกินไล่โหดปีนี้ปีนี้หนูไล่ คือได้ลุ้นแต่บวงนะครับพ่อแม่น้อง อันโต๊ะแค่คือบ่ได้ลุ้นบ่มานมานำ เบื้องล่างใดก็คืออยู่เก่า หรือว่าหนูมันออกดึกมันเด่นง่ายหรือหนูออกดึกนี่ก็คือบ่เห็นหนู ที่เห็นหนูอยู่เนาะ มันบ่แม่นหนูใหญ่หนูคุกครับนะ ใต้ลำไม้นี่ไปนะ เขาก็ไล่เนาะ หนูน้อย ยิงบ่ได้ครับห้าเฮาบ่มีไส้ ถ้ายิงนี่ลูกให้เลย มันบ่อยู่นำขี้ดินอยู่นำกอไม้ ได้มานำ นำลำไม้มานำกอไล่นะ แล้วก็มาต้นกล้วยนี้มากินข้าวอ่ะ หนูน้อยครับ มันเป็นหนูกุก เอ๊ะโตแล้ว โอ้ ทำไมหนูกุกมานำ ขี้ดินมานำพื้นชนิดเขายังยิงได้นี่มากับมานำหน้าไม้ชนิดยิงบ่ได้อะ ยิงก็ลูกดอกง่ายเลย เราลุ้นบ้องดีกว่าครับ มาเนาะพี่น้อง การตอกเขาได้นู่มาก็มากระโดดใส่อ่ะ บ้านนั้นยิงอ่ะ เราคุยมันทำเนี่ยหูทำเนี่ยปัดเนี่ย โอ้ ขวดเอา ไงคนได้ยิงอืม อืม โอ้มองบ้านน้อยให้น้องเอ้ย คนได้ยิงอ๋อฉันเนี่ยมาแห่มาเบิดเนาะมีแต่มา สันโตเขาแต่หนูสัสสันมันก็มาโดดใส่แล้วบ่หันได้ยิงเนาะ บวงก็บ่ฮึก อืมงานมาก็ฮึกบวงอะมื้ออื่นเช้าอะ มาก็ตัวซ้ำหนูนิดนึง ไปครับขึ้นบ้าน บ่มาเนาะรอบแรกอะ <laughs> มื้อเช้าอีม่านบ่มาเนาะเนี่ย แหแต่หนูมันกินเขาจังเบิ่งแล้วมันบ่แม่นหนูใหญ่เท่านี้เนาะ กัดนะ มันเป็นหนูน้อยมันขึ้นกัดยอดทางเฮงแค่ลง มันเห็นโตมันแล้วตัวน้อยนะ ยอดเขาอ่ะ มันขึ้นมากัดห่วงนี้ลงเลยนะ นะ แต่กินไล่หนูไล่ปีเนี่ย กัดยอดเขาลงอ่ะเสียหายจังนะ เงินบ่ฮึกบวง มันขึ้นกินน้ำต้น มันสองยิงคือบ่ได้แล้วทำไมน้อย มามาน้ำครับ มา มานำ ยิงบ่ได้อะ สารตอกนู่มาก็มาโดดใส่อะขนบ่หันได้เห็นนู่เฮียมาวิ่งใส่แล้ว รอลุ้นบวงมื้ออื่นเช้าครับทำไมเนาะ คืนนี้คือบ่มาเนาะ มาแห่คนนี่ใช่ไหม รอลุ้นมื้อเช้านำกันครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง ยามบ้วงกันครับ เบิ่งบ้วงกันใส่บ้วงไว้เมื่อคืนนี้ ยามรอบเดียวครับเมื่อคืนนะ ยามไล่รอบก็บ่ได้มาวิ่งกวน เบิ่งล่างแหลกก่อนฮึกบ่ ล่างแหลกโอ้คือ อยู่คือเก่า เอ้ยมันเป็นนู่สะใดมันยังไงบ่ฮึกบวงชะนี้ ครับลองยามเบิ่งนำกันครับ โอ้น้ำมอกก็หลงลายครับพี่น้อง เปียกไปเลยนะ เก่งคนกับไอ้เปียกพร้อมนะ หลังนี้ก็บ่ฮึก ไปครับรุ่นนำกันครับ เนาะ ตัวนึงละ โอ้ผมว่าเรื่องเป็นนู่น้อยบ่เป็นนู่ใหญ่ว่ะอืม อืม นะตัวมันกินเขาอยู่เนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ อ๋อมันกินเขาอะทำไมน้องเลย แลกหลานเสียให้เลย เอาครับได้ตัวหนึ่งแล้วครับ รุ่นกันเมืองมันนี่ว่างจากตัวหนูมึงเนี่ย กินเขาเสียหายจังเลย ยามบวงมาหาล่างแล้วติดตัวหนึ่ง ลุ้นกันครับมองอย่างเดียวไล่ล่างอยู่ ล่างในบวงก็ โอ้ยางทาน บวงขึ้นมาอยู่เฮงเหีย โอ้ยเหม็นตัวเนี้ยที่ เพราะว่าใช้ไว้ นั่นกัน ขันเดียวกันเนี่ย ไปครับลุ้นกันต่อครับ กู้มาเบิดแล้วครับน้องยี่สิบห้าล่างสงสัยยี่สิบห้า ติดนู่นตัวเดียว เป็นนำยัง หรือว่าผมเห็ดบวงใหญ่โหด อืม สงสัยเห็ดบวงใหญ่โหดครับ แล้วนู่นมันตัวน้อยอะเวลามันย่างมันได้ลอดบวงไป อันนี้ก็คุ้น อืมซองยิงกับบ่ยิงบ่ได้นำพวกนี้ครับท่านตอกก็ได้ นำ คุ้น อย่า นี่นั่นกินนู่ คือได้รุ่นแต่บวงครับ ซองยิงซันตอกแค่บ่ได้อ่ะมานำ ผมเห็นกล้วยสุกอยู่ไว้ไปตัดกล้วยสุกก่อนครับ เอ้ย ใส่ไปลม ไป โอ้ <coughs> มาไอ้โทรศัพท์ล้มนี่ว่า อืม โอ้โหเห็นมันก็สุกแต่เฮิงแล้วนะ เห็นบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยหนูกินจะเบิดนะ นี่ก็หนูกิน ครับได้กล้วยไปเอากล้วยไปไว้ให้งัวกินนะ กลับมาบ้านแล้ว วางยี่สิบห้าลังติดหนูตัวเดียว หนูน้อย หนูนี่มีลายโตอยู่ผมเบิ่งร่องรอยกันมันกินเขาแล้ววะ เดี๋ยวมื้อแลงผมลองใช้อีกไว้อีกเบิ่ง สำหรับคลิปนี้คือ อำลาหาจากกันแค่นี้เด้อครับบ่ได้ลงคลิปเพิ่งแล้วคลิปที่ผมไม่ลงเลย ยิงป่าก็บ่ได้มีเวลาไปยิงเพราะว่าได้เลี้ยงงัวครับ สำหรับคลิปนี้คือได้อำลาหาจากกันแค่นี้ครับยวนไทบ้านโคกสวัสดีครับ